สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ วิเคราะห์ทองคำ ทิศทางทองคำ ปัจจัยต่อทองคำรอบบ่ายมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel ครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ทิศทางทองคำ ปัจจัยทองคำ ราคาทองคำ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ช่วงบ่ายกันนะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยได้มีการปรับราคาทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่งช่วงเช้าปรับลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบ บาท และช่วงบ่ายก็มีการปรับลดลงอีก ณ ขณะนี้ราคาทองนั้นปรับลดลง สองร้อย บาทครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ราคารับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดแปดแปด เงินบาท สามสิบสามจุดสามหก เจ็ด บาทต่อดอลลาร์ครับ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เช้านี้เข้าซื้อที่ สองจุดศูนย์สาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกหก ตัน ตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้ดุลการค้าของสหรัฐนั้นออกมาแย่เกินคาด ซึ่งจะกดดันทองคำและหนุนทองคำ ตัวเลขจริงออกมาลบ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ซึ่งคาดการไว้ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ สต็อกสินค้าคงคลังค้าส่งของสหรัฐออกมาดีเกินคาด อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนุนดอลลาร์กดดันทองคำ ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายของสหรัฐอเมริกาออกมาแย่เกินคาด ตัวเลขจริงอยู่ที่ลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำตั้งแต่ช่วงเช้าแกว่งตัวในกรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งมีทิศทางเคลื่อนไหวลักษณะไซด์เวย์และชะลอตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ขณะที่วานนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาเล็กน้อย หนึ่งจุดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนั้น ดีดตัวขึ้นแต่ระดับ หนึ่งจุดห้าห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน รวมถึงดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกเมื่อคืนนี้ โดยดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้น ต่างก็ปิดทำนิวไฮ ในวันนี้มีปัจจัยช่วยพยุงราคาทอง จากผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศเตือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งแพร่กระจายได้ง่ายขึ้น รวมกับสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดอยู่อาจนำไปสู่ยอดผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น ในระลอกใหม่ระดับคลื่นสึนามิ อีกทั้งสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติของสหรัฐ เอ็น เอ อาร์ เปิดเผยว่าดัชนีการทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายปรับตัวลดลง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน สวนทางการคาดการไว้ของนักเศรษฐศาสตร์ที่คาดการว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านรัฐบาลสหรัฐนั้นเตรียมประกาศลงนามสัญญามูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ร่วมกับบริษัทมิลลิโปซิกมาในเครือของเมอร์ส ซึ่งเป็นผู้ผลิตยารายใหญ่ของเยอรมนี เพื่อยกระดับศักยภาพในการผลิตส่วนประกอบของชุดตรวจโควิด สิบเก้า ที่กำลังขาดแคลนในขณะนี้ ประเด็นที่กล่าวมานี้อาจเป็นปัจจัยมากดดันราคาทองคำได้ สำหรับคืนนี้นักลงทุนติดตามตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐ เปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์ และดัชนีการจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกเดือนธันวาคมครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ